ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนั่นกับมินีมามีโอกาสมาคุยกันกับนักร้องดัง อีกท่านหนึ่งสำหรับพี่น้องก็รู้จัก เราดีสื่อผลงานเพลงเลยก็สื่อเสียงของ เพลงของเราในกิตติศักดิ์ก็ดังไปหลายประเทศที่กันเด้ นะครับสำหรับพี่น้องแฟนเพลงก็เคยฟังก็เคยก็เห็นก็อาจสิลงหูจักนะครับมื้อนี้สิมาสอบถาม นะครับความเป็นอยู่ความเป็นไปของ เล่าว่าที่มาเราเป็นยังไงแล้วก็สวัสดีครับทาง นักร้องผู้ที่มีกิตติมศักดิ์
บ่แม่นบ่ฮู้ชื่อข่อยก็บ่จัก
กสิแม่นแล้วล่ะคิดว่าออกอันซื้ออันบุญยูลูกแม่ของ แล้วมาคุยกับเราเพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้ร่วมงานกันแต่ก็ถือโอกาสมาคุยกันยามมื้อเช้านางเล่นกันเนาะ มาเมื่อวานนี่ล่ะ มาเมื่อวานนี่มาคุยกันนะครับก็อยู่ดีสำบาย ร่ำรวย เงินทองก็หลาย
สาธุ
<laughs> ชื่อเสียงก็ดี ว้าที่กิ่งเจ้าเนี่ยนะน่าสิตีมวยพุ่นเนี่ยเอา
ตีมาก่อนแล้ว
ตีมาก่อนเลยบ่
แม่น
เอาปะโต
อันนี้คือเรื่องจริง
โอ้ยเรื่องเก่งเนี่ย
อัน ไอ้ดูดังเมืองชายมันถือกระปั้นดูเลือดดังออกเลยง่ายมาเป็นหมอลำ
พี่น้องคุยกันแล้วสิอาจจะว่าสิคืออันนี้คืออัน บุญยูลูกแม่ของเจ้าของเสียงเพลงเสาสองแรงสองเอาสวัสดีเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ
สบายดีสบายดีพี่น้องทั้งประเทศไทยและทั่วประเทศเด้อขน้อยแม่นบุญยูลูกแม่ของเจ้าของเสียงเพลงเสาสองแรงสอง
อืม
มื้อนี้มื้อสารวันดีได้มา สัมภาษณ์ลง YouTube ทางช่องอาใหญ่หน้ายาน Channel แม่นบ่
แม่นแม่นครับ
โอ้ยขึ้นคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี่จะแม่นคัก มียายจื้นพร้อม
โอ้มันขึ้นเพิ่นได้สหายเนาะ
แหกเชียวกับยายจื้น อายุเท่ากัน
เท่ากันว่าซั่น
วันเกิดเพิ่นก็แถม
เอามาขึ้นในวันเกิดเจ้าซั่นบ่
อุ้ยก็แถมไปพอดี6จองเกือบขึ้นห้านบ่ได้
ว่าแล้ว เพิ่นนั่งหัวจุ่มกันอยู่เฮ้ยเอาแล้วสองนอเนี่ยคุยกันแล้วว่าซั่นเนาะ
ว่าคนว่ามื้อนี้ยายจื้น คือคุยดีแถมก็ไปหดจอกที่7คุยคักโอ้ว่าบ่ได้แล้วพญาติไอ้ใหญ่ให้บ่ได้พอหยุดจอกที่7ที่หยุด
เรียกว่าโยมแม่นว่าโอ้ยสองคนนี่ลุกขึ้นบ่เนาะว่าขึ้น อย่าลุกว่าขึ้นนะ ครับ พี่น้องครับก็ถือว่า ความเป็นไปเป็นมานี่ก็คือจังเฮาอยากฮู้ว่าผมอยากแล้วก็พี่น้องอยากฮู้ว่าที่มา ว่าเจ้าสิมามีชื่อบุญอยู่ลูกแม่ของที่มาเจ้าเป็นศิลปินเจ้าเริ่มจากไส ไผสักจูงเจ้าเข้ามาในวงการนี้
โอ้ เว้าถึงเรื่องการชักจูงนี่ก็แม่น ตะกี้เฮาเป็นคนหาปลาอยู่น้ำคลองแล้วบัดนี้ อันมีไอ้เคยเป็นตำรวจ แล้วบัดนี้หมู่ของไอ้เคยนั่น
เออ
แล้วก็ช่วงนั้นไป อันลงกวดมองกวดปลาสอยในคลองนั่น
ลงกวดมอง
เขาเอื้นว่าลง
แกลากมอง
แม่น
เออบ้านเฮาเอิ้นลากมองลากมากดังนะทุกคน
แม่น
อ่า
บัดนี้แล้วเพิ่นเอาไอ้โตมานำกับอันนั้น
เออ
ผู้หนึ่งเพิ่นลึงกับอาจารย์ ดอกเพชรแดนจำพรก็คืออันทานคำชิดพรหมจันทร์เพิ่นเป็นเดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วโอ้ยดีใจนำเพิ่น
เออ อื มอืมอืม
อันนั้นคืออาจารย์เฮา
เออเออเออ
ไปแนะนำมาก็เลยไปพบกับเพิ่นไอ้โตแล้วพาไป
เออเออ
แล้วก็ไปฮู้จักกันกับอาจารย์ดอกเพชรแดนจำพรเพิ่นเฮ็ดอยู่นัง เป็นนักเขียน
อืมอืม
เป็นนักเขียนเป็นนักกวีได้อันดับ2ของประเทศลาวแต่สมัยเพิ่นเสงแต่กี้เนาะ
อืมอืมอืม
แต่สมัยเพิ่น คนสิมาให้ราชการเพิ่นต้องได้ผ่านการสอบเสงซะก่อน
สิงนี่หมายความว่าสิง
สอบเสง
สอบสิงบ้านทั้งเมืองไทยเอิ้นหยังสิงนี่แม่นนะ คุยกันบ่ฮะ
บ่ เสงก็คือสอบเสงก็คือเฮียนให้มันผ่านนะ
โอ้ เออเออเออว่า
สมมุติว่าจากม.5 ต้องขึ้นม.6 จังซี่นะ
เออ เออเออ
บาทนี่ก็เลยได้มาหูจัก ช่วงนั้นหัน มาหูจักก็เลยว่ามาเฮ็ดเพิ่นก็แต่งเพลงแต่งหยังให้เฮาแต่ว่า
เออ
แนวคิดปัญญาเฮานั่นมักแต่งเพลงมาแต่ใดอยู่แล้วแต่ยังบ่ฮู้สูตรมัน
บ่ฮู้สูตรแล้วก็บ่ทันฮู้ช่องทางว่าสิมีสื่อทางใด
แม่น
เออ
ช่วงนั้นความปึกหนึ่ง แต่งเพลงกับเป็นน้อยเดียวสองอันห้องเพลงบ่ถูกจังหวะ เขางมจังหวะหนึ่งก็ขึ้นจังหวะหนึ่ง
เออ
มันเมื่อยก็เปลี่ยนคีย์แล้ว
เปลี่ยนคีย์แล้ว
จากคีย์มันสูงลงมาต่ำเขาเมื่อยงมคีย์บอร์ดเขายันคน
นี่ก็ยันกด เออ
มึงสิห้องจักจังหวะเดี๋ยวนี้กูเมื่อยนะมึง
แนวเพลงเขียนมานี่ผู้ใดคิดค้นเจ้าของเฮ็ดเองบ่หรือจังไดคิดเอง
แม่นคือหลังจากนั้นเฮาเฮียนสูตรนำอาจารย์ดอกเพชรแดนจำพรเพิ่นบอก
อืมอืมอืม
ตอนเฮียนน้ำเพิ่นน้ำท่วมบ้านท่วมเมืองนั้นน้ำท่วม เพียงข้อนี่ได้แบกจักรยานแล้ว
เอออยากย่าน
แบกจักรยานเพื่อจะไปเฮียนน้ำเพิ่นเด้
เออ
จังว่า หลังจากนั้นเพิ่นบอกสูตรนี่ให้ก็มาเฮ็ดมาแต่งเพลงอันหักลูกสาวในบ้าน ออกอยู่ช่องลาวนี่
ก่อนสิมาสองสองเลขสองนี่ได้อัดเพลงมาก่อนนี่แล้วแม่นบ่
หลายมันสิมีอันหักลูกสาวในบ้านออกในอัน โทรทัศน์ประเทศลาว
เออเออ
ตะกี้ มาแล้วก็หลังจากลูกสาวในบ้านดัง ไปล้อมผาแล้ว
โอ้
ขึ้นคอนเสิร์ตไปบ้านได้ล้อมผาบ้านนั่นโอ้ย มาบัดนี้ต่อมา มาอัน อันยังก็ของเงินเมียไปเสียค่าห้อง
ขอเงินเมียไปเสียค่าห้อง
แม่น แต่งเองห้องเอง ปรากฏว่าดังขึ้นแล้วกับตอนนั้นดังอันประเทศลาวเขายังมีการเหือดหามอยู่ว่า
เออ
เพลงนี้เขาเอื้นว่ามันเกินสมัย
มันเกินสมัย
มันเกินความอันนั้นนะ เกินความทันสมัยก็เลยว่า เพลงของเมียไปเสียค่าห้องนี่มัน แบบว่าคือว่าคือบ่นอนเฮือนนอนชาน ต้องคือหยังคือไปนอนอยู่ห้องอหยังขนาดแต่ ความจริงแล้วก็คือเฮาเมาแล้ว
โอ้
นอนบ้านพักนอนอันนั้นแหละดีแล้วใครกลัวสิเป็นอันตรายเนาะ
เออ เออเออ
แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นติมาว่ามันบ่ถือบ่ต้องก็บ่เป็นหยังเฮาเป็นลูกเป็นเต้าก็เป็นคนตีลบทบได้
ครับ เดี๋ยวขอถามว่าสรุปจะว่าเพลงก็สิสำเร็จความ สำนี่คือจักปีใส่เวลาจักปีเจ้า
ใช้เวลาอยู่5 ปี ที่แต่งเพลง
เพลงเศร้าสองแรงสองนี่เจ้าเขียนหรือผู้ใดเขียน
เพลงเศร้าสองเลขสองนี่ เฮาเขียนถึงแต่งถึงได้ทำนองมาจากลำแคนของอ้ายเพราะอ้ายเฮาไอ้สุนทรเนี่ย
เออ
เราเป็นพระเอกหมอลำเรื่อง
อาสบะ เจ้าเคยเป็นหมอลำมาก่อนบ่
บ่ <laughs> ยังบ่เคยหรอกครับ
<laughs> เขาจะคิดท้าฟ้อนเดี๋ยว โอ้ไอ้เอี้ยก็ท้าฟ้อนเนี่ยก็
<laughs> นั่นอีกแล้ว มันเมื่อย
คอยเบิ่งเจ้าฟ้อน มือเขาไปแห้งโอ้เอาคนกับฟ้อนอ่ะ
อ้าวบาทนี่ก็เลยว่าอันจ้อนซะเนาะ
อืม
มาบัดนี้ ย่างเขาวัดในงานบุญกฐินเขาจะเปิดเสียงพิณอ่ะแตนแลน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 แตนบ้าเสียงพิณคือมวนแท้
เออ ก็เลยได้แนวคิด
เบิ้งจะเอามาแต่งเสลัมก่อนนะว่ะ
โอ้
หลังจาก เอาโทรศัพท์ ไปอัดเอาเสียงพิณเขาสิแต่งเสลัมจังหวะนี้แล้ว
อืมอืม
ถือไว้ บัดเอาสื่อนะใช้มาเนาะสื่อนั่นได้เนาะว่ะมันจังสีดังว่ะ
อืมอืม
ก็เลยขึ้นชื่อเศร้าสองแรกสอง
โอ้
หลังคนเพราะว่าเศร้าสองแรกสองนี่เป็นการกินเหล้าบ้องยากินเบียร์เศร้าจอกแรงจอกบ่หรือว่าอันนั้นอันนี้
ฮะเราคนก็คิดไปทางอีกแบบนึงอีก
ขึ้นไปทางที่
เออ
แบบอันนั้นนั่นแหละ
ใส่เข็มขัดอะ บอกใส่ง่ายอ่ะ
<laughs> ก็เลย
แต่ที่แรกโมเมนต์มันพอต่อมาโมเมนต์มันบ่ เออมันมาเป็นอาหารหอมแก้มมันบ่
แม่น
มันบ่ไต่เข็มขัดเนี่ยมันสูงเลย
แม่น
เออนี่
บาดนี้เฮาก็เลย ตั้งจากสมมุติว่าเพลงนี้ออกไปเฮาคิดในใจเฮาเป็นคนแต่งเนาะ
เออ
เพลงนี้มันต้อง FC แฟนเพลงต้องคิดว่าเจ้าสองในสองตัวแม่นแบบนั้นนะ
เออ
เฮาก็เลยมาเปลี่ยนไปว่าเป็นการหอมแก้ม
เออ
การหอมแก้มก่อนจะหอมแก้มนี่ก็คือต้องเป็นผัวเป็นเมียซะก่อน
เออ
จังหอมแก้มได้
เออเออเออ
สมมุติว่าเคยเป็นผัวเจ้านี่นะขอเสาสองในสองเนี่ยบ่หอมแก้ม
เออ
ตอนเช้าสองเถื่อตอนแรกก็สองเถื่อก่อนสิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลับมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เลยมาคิดเอาไปสิก็มาแต่ง
อืม
แต่งออกมาให้จารย์ตุ้ยอินทวงศา
อืม
เป็นเพิ่นออกแบบดนตรีอยู่ในสวรรค์เขตอาจารย์ตุ้ยเราเป็นทหาร
เพลงเจ้ามันโดนหมายความว่าจริงๆคือโดนในคนในยุคคนปัจจุบันเนี่ย แล้วก็ในเนื้อเพลงคือคนส่วนมากว่า คือก่อนสิไปเฮ็ดงานมันหอมหอมเยี่ยมกันคือส่วนมันสิเพชรภาพรวมมันสิขึ้นแบบนั้นเลย
แม่น
มันก็เลยโดนเลยก็ เนื้อเพลงที่เจ้าข่อยฟังมันกลางๆนี่จนข่อยเอามาร้องเนี่ยเจ้าก็สิเคยเห็นข่อยร้อง
แม่นเฮาเห็นเบิ่งใน YouTube ตอนสมัยโควิด
อืม
อันใหญ่ก็มักเพลงเฮาสร้างว่ามาว่าทหารห้องขี้สูงตายแล้ว
ห้องขี้สูงตายมันแท้ว่าซั่นเด้อ แล้วผมขอเป็นคนว่า ผมขอเริ่มจากว่าขอถามเจ้าว่าเจ้ามีพี่น้องนำกันจักคน
มีพี่น้องนำกัน7คน
7คนมีคนเป็นศิลปินนำเจ้าอีกคนบ่
คือไอ้กกนี่เป็นพระเอกหมอลำเรื่อง อยู่คณะวงเดือนสมศักดิ์เมืองทองอยู่ประเทศลาว
อ๋อแล้วมีผู้หญิงกี่คนผู้ชายกี่คนพี่น้อง
บัดนี้ต่อมาแม่น เอื้อยซิ่งเอื้อยซิ่งก็บ่ได้เป็นศิลปิน เอื้อยขาวก็บ่ได้เป็นศิลปินตกมาฮอดอ้ายเฮาหมอบุญชู เป็นหมอลำเรื่องอีก
อ๋อเป็นศิลปินมาหลายคนอยู่ตัวซั่น
เป็นหมอลำเรื่องบัดนี้เฮา หน้าตามันคือนักมวยบ่ฮู้ว่าจะมาจังได
บ่คือกันคักเลย โอ้ยเนาะ
ก็เลยมัน มาเฮ็ดลำเฮ็ดดอกมาแต่งนี่แล้ว
อัน ก่อนสิมาเข้าวงการเจ้าเฮ็ดหยังมาก่อนถาม
ก่อนที่เข้าวงการนี่ ตะกี้ก็คือ หลังจากเรียนจบมาเนาะ บ่แม่นจบข้างห้องซ้ำ <laughs>
เอาอันนี้บ่มันละลองเจ้าเรียนจบปหยัง
เรียนจบ เขาเอิ้นว่า
จบไส
ม.5 คู่มื้อเนี่ย
ม.5
ม.5 ม.5
ปกติวันเจ้าฮอด ก็สูงอยู่ตัวแต่ว่าเจ้าเรียนแค่นั้นวันเถอะ
ก็สิเรียนแค่นั้นมันเซ็งบ่ได้มันตกวิชาเลข <laughs> คิวคิวคิววิชาเลขอ้ายเบื่อ มีการคิดไล่แนวนึงแล้วเบื่อ
เบื่อ
ถ้าเบื่อที่สุดคือวิชาเลข มันคิดไล่บ่ได้คำว่าเขียนกลับก่อนมาในกระดานนี่มันคือว่าปองไปเบิดแท้ คันวิชาเลขวัตถุเคมีคณิตศาสตร์โอ้จะเป็นเบื่อเบื่อคิ้วซ้ำจี้เกิบ
ซ้ำกี้เกือบ ห่วยฮอดคุณด้วยกี้เกือบนี่แม่
ก็เลยมาข้างห้องข้างห้องก็เลยออกเลย
มีผู้หญิงคนผู้ชายอยู่คนก่อนยังพี่น้องกันนี่
อะไรต่อมาแล้วก็อันหมอบุญสู้อ้ายเฮาก็แม่นเฮาแล้วก็มีนาง มีน้องสาวอีก2 คน
สองคนผู้หญิงสองบ่
แม่น
ผู้หญิงสองผู้ชายสี่
ยิง4ชาย3
หญิงสี่โอเป็น7 คน
แม่น
ปัจจุบันนี่ถามว่าปัจจุบันนี่พ่อแม่ยังบ่
พ่อแม่เบิดแล้ว
หมดแล้ว
เขาเป็นลูกผีแล้วพ่อแม่ลูกคนพ่อแม่ตายแล้ว
โอ้แสดงเราเฝ้าเราอายุเท่าไหร่เราไปนี่
อีพ่อไปอายุ86 ปี
อุ้ยสาธุเอา
อีแม่ไปอายุ80 ปี
โอ้ยเอาสาธุ
แต่ว่าเพิ่นไปได้10 ปี10 กว่าปีแล้วนั่นนี่คันเพิ่นบ่ไปปานนี้100 ปลายแล้ว
ถามว่า อยู่บ้านเจ้าเคยเห็นให้เห็นหน้าบ่
อยู่บ้านเฮานี่ หากะสิเฮ็ดหน้าปีนี้แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากที่สุดในบ้าน
แม่นอยู่บ่
มันบ่มีหดข้าวสิกินพุ่นแหละก็ได้หาปลาแนะนำของกินแต่ว่าใฝ่ฝันอยากได้ไร่ได้นา
อืมอืมอืม
แต่ว่าบางปีก่อนนี่แหละก็เลยไปล่ำก็ได้เงินซื้อที่ซื้อดิน
อืม อืม
ซื้อนา
อืม
เฮ็ดน้องปลาอยู่เดือนนี้
เออ พอเจ้าช่วงระยะเจ้าเพลงที่เจ้ามีชื่อนั้นมันปีเขาปีไหน เพลงไง22แรงสองเนี่ย
22ใน2ปีกายนี่แน่เนาะ
พี่กายนี่บ่ พี่กายพี่กรนี่
ปีก่อนนี่แหละ
พี่กรนี่เนาะ
ปี2021อ่ะ21 2021
2021
เดือนนี้2022 2023แล้ว
อืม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  นี่คือนักร้องที่พี่น้องบ้านเฮาฮู้จักเล่าหลาย เด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้ผมจะบอกเขาว่าพี่น้องอยากได้เล่า มาร่วมในการในงานกับทีมงานของใหญ่หนายานนี่ก็สอบถามมาติดต่อมา เบอร์โทรศัพท์ก็โทรหาผมนี่แหละ086 230 8794นะครับสอบถามมาผมสินำผ้าแล้วมาให้พี่น้องในฟ้อนกันในมวลกัน086 230 8794อันนี้คือเบอร์ติดต่องานและก็เบอร์ติดต่อผมที่ประสานทั้ง บุญยูลูกแม่ของ อันนี้ชื่อฉายานี่ผู้ใดตั้งให้
แม่นอาจารย์ดอกเพชร แดนจพรก็คือ เพิ่นเป็นศิลปินแห่งชาติอาจารย์คำสิทธิ์พรหมจันทร์
อืม
เพราะเขาเป็นลูกศิษย์เพิ่นเด้
ลูกศิษย์เพิ่นถามว่าบุญยูนี่ชื่ออีหลีหรือชื่อเล่น
ชื่ออีหลีชื่อคักชื่อแน่ชื่อพ่อแม่ตั้งให้
ชื่อบุญยูนี่นะ
แม่น
อ๋อบุญยู
เพราะว่าอันนามสกุลลูกแม่ของนี่เป็นนามสกุลที่ตั้งมา เพราะว่าเขาเป็นคนทุกข์คนยากบ่มีนามสกุลหรอก ก็เลย หากินน้ำของไปถามเจ้าพ่ออยู่วัดเพิ่นเอาลูกแม่ของซะไป
เออ โอ
คุมื้อนี้ก็ตั้งนามสกุลนี่ขึ้นมาเลย
้ เออเออ
ใช่ไว้ชั่วลูกชั่วหลานเป็นนามสกุลของนักสู้ ผ่านผ่าความทุกข์ยากเพื่อจะมาถึงวันนี้นะ
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
เลยหมายความว่าพี่น้องครับคือเราสิเป็นคนสู้ชีวิตหลายหลายเติบพอสมควร นะครับในตระกูลของเราฟังเราเว้าเนี่ยอาจสิว่าเป็นคนมั่งคั่งตัวใด อาจสิเป็นคือคล้ายๆแบบ ก็สิว่าเป็นภาษาบ้านเฮาก็สิว่าเป็นคนรวยน่ะนะแม่นบ่เนาะ
แม่น แม่น
มาฟังเจ้าเว้านะ แต่ว่าฟังก็สิหาสู่ชีวิตไป
เออ แม่น
ต่อถึงจนถึงปัจจุบันนี้ ก็สิ่งที่เราเฮ็ดมาทำมาก็สิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อาจสิซอยดลบันดาลให้เรามีช่องทางหาอยู่หากินนั่นล่ะ จังมีชื่อมีเสียงให้พี่น้องได้รู้จักกัน แล้วก็ ฝากความหวังไว้กับพี่น้องแฟนเพลงสู่คนสู่คนสิซอยสนับสนุนซอยส่งเสริมเราเด้ออันนี้คือบุญยูลูกแม่ของเป็นนักร้องสปป.ลาว บ้านอยู่ซื่อใดเขตใดก็
บ้านอยู่สวรรณเขต
คันขามไปขามซื่อใด
มุก ขามชื่ออันขัวมุกดาหารคันบ้านเจ้าเขาเอิ้นสะพานบ่
สะพาน
<laughs> มุกดาหารแล้วก็เลาะของไป4 กิโลฮอดบ้านโพนสวรรค์นครไกรสอน
เอาว่าไกลตัวนี้ไหม
บ่แล้ว
โอ้ยโอ้ยข่อยสักให้ข่อยไปซะไว้ไกลๆตรงนี้ <laughs> 4 กิโลเลยเว้ยโอ้ยข่อยว่าไปเป็น20 30 40 กิโลคนที่เดียว
บ่แล้วไปก็20 นาทีก็ฮอดแล้วเนาะ
ถามว่าปัจจุบันนี้มีครอบครัวเลยเด้เนาะ
ปัจจุบันนี่มีครอบครัวเรียบร้อยแล้ว
มีลูกมีหลานแล้ว
มีลูกมีหลานมีเหลนแล้ว
เออ
มีครอบครัวสองคน
นั่น
ก็คือลูกผู้หญิงกับลูกผู้ชายบ่แม่นเมียสองเลย
นี่นะมือนะเนี่ยมือนะเนี่ย
บ่มี เอาครอบครัวสองคนก็คือลูกผู้หญิง
เออ
กับลูกผู้ชายแล้วก็เมียกับเฮามีสี่คนนะ
จักแล้ว เจ้าบ่บอก ให้ข่อยแกล้งไงก่อน
อันนี้ไอ้อัน เขาถือน้ำนี่มาจากประเทศลาวเป็นน้ำดื่มโลมาคำเนาะเป็นน้ำดื่มคนฮักคนแพงเฮานี่
ใจ
เพิ่นเป็นน้ำดื่มคนใจกว้างคนพัฒนา ของประเทศชาติเพิ่นได้เงินขายน้ำไปกับไปซอยเหลือคนยากจนไปเฮ็ดถนนหนทาง และเฮาจะให้อ้ายนี่ชิมเบิ่งดูว่ามันแซ่บส่ำใด
เอาน้ำมาแต่คุณติเนี่ย
แม่นเขาถือมาโดยเฉพาะให้อ้ายชิมแต่เขาเปิดไว้แล้ว
เปิดไว้แล้ว
ผม <laughs> ยันอ้ายเปิดยากนะ
โอ้
อันนี้เป็นน้ำของ
อันนี้น้ำมาแต่ฟังคุณเดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อ
น้ำสวรรณเขต
น้ำสวรรณเขตแล้ววะ
น้ำดื่มโลมาคำ
ครับ
เป็นจังได
แซ่บแซ่บอยู่แซ่บ
นั่นแหละเพราะว่าเพิ่นผ่าน ISO 2022
แต่ข่อยก็มีอันนั้นเด้ ข่อยก็มี แนวฝากบอกเจ้าอีนี่พี่น้องคันความไปอันนี้ก็สิได้กินน้ำอันนี้ส่วนใหญ่แม่นบ่
แม่น
เขาจะมีว่างขายตามท้องตลาด
แม่น
ขวดหนึ่งประมาณเท่าไหร่
เพิ่นขายเป็นแพ็ค
บ่สมมติว่าเขาขายย่อยซื้อย่อยกินย่อยจังซี่ขวดนี้เท่าไหร่
ขวดนี้อาจสิแม่น
จักกีบ
2,000 กีบขวดหนึ่งนี่
2,000 กีบเนี่ยเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ก็สิแม่น
10 บาทบ่
บ่2 บาท 3 บาทนี่แหละ
ประมาณนั้นบ่
แม่น
อ๋อเอา น้ำดื่มอิหยังก่อน
น้ำดื่มโลมาคำ
น้ำดื่มโลมาค่ำเลยท่านผู้ชมเด้อ
น้ำสุขภาพดีให้แก่ทาน
นี่มีลูกปลาโลมาอยู่
แม่นแม่นแม่น
นี่ กับเรียนนี่กับผมก็มีแนวของฝากของต้อนพี่น้องอันนี้คือ ท่านที่เป็นโรคฤทธิ์สีดวงทวารพี่น้องครับผมฝากบอกสมุนไพรของใหญ่หน้ายาน ซอยพี่น้องได้ มีสิทธิ์หายฝากไว้สำหรับท่านผู้ชม ผู้ที่เป็นโรคฤทธิ์สีดวงเป็น10 ปี20 ปี30 ปี40 ปี กินหยังก็ว่าหายกินหยังก็ว่าซุ่นผมฝากไว้ผลิตภัณฑ์ของใหญ่หน้ายานสังเกตบางรูปผมสิอยู่นี่อยู่ฝากล่องเนี่ย แต่60แคปซูลครับผู้ชม และก็สิมีหัวยา นี่หัวยาแถมให้ กินหัวยานี่กินนี่เบิดก่อนอยู่ในนี่ เจลาซ่อนกาแฟเฮานี่ก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารแลงให้มันเบิดอยู่ในนี่ซะก่อนจังมากินอันนี้3 มื้อแรกกินครั้งละ2แคปซูล เช้า2แลง2คือเรียกเจ้าล่ะ เช้า2แคปซูลแลง2แคปซูลกินจัก3มื้อจากนั้นจังมาลดกินครั้งละ1แคปซูลเช้า1แลง1จนหมด นี่คือการลักษณะการรักษาโรคฤทธิ์สีดวงทวารฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อ ก็มาคุย น่วงข้อมูลกับ
ของฝากจากฝั่งไทย
บุญยูลูกแม่ของ นะครับก็สิได้พาเรามาเที่ยวบ้านเฮาดูอยู่ หลังจาก
เดี๋ยวนี้
โรคโควิด
มีสุดใหม่เลยเด้ออ้ายฝากแน่
สุดไหน
ออนซ่อนไม่ห้าง ฝากแน่ฝาก
ออนซ่อนแม่ห้าง
เจ้า
มาเว่าเป็นแต่อยากเอามาทองร่องแต่มันนี่แหม
อันมาล่ำอยู่ไทยเด้มีแต่ผู้สาวไม่ห้างไม่หมายหลายมาล่ำอยู่นี่ได้3 เดือนกว่าเลยพี่น้อง
อาสวะ
ทั่วทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งกรุงเทพพัทยาชลบุรีนี่
โอ้มาขึ้นเพิ่นกระมวลนั่นเจ้าหลายแท้เลย
คักยังวะ ฝากเลยเด้อพี่น้องออนซ่อนไม่ห้างฮักก็ได้1,400,000 วิวออกเดือนเดียวฝากแน่ฝากแน่
เอาอันนี้บ่มีหยังฝากหยังตอน มีถึงแต่อันนี้คือเขียนคอไว้มันยังบ่ลืมกัน
โอ้แต่ว่าโอ้คักกะลิอ่ะ
ของฝาก
นี่แหละเนาะ
เมืองไทยบ่มีหยังมาฝากกันหรอกมีถึงแต่แนวจังซี่ล่ะ ของถือของฝาก
คันจะไปเมืองลาว น้องสิพา ไปเอาของฝากแบบสิ่งที่มีชีวิตนะอ้าย
เว้าแห้งก็จะมันได้ยิน ครับพี่น้องครับก็คือเว้าโน้ฮมันกันกับ บุญยูลุงแม่ของนี่
โอ้ใส่แว่น
เราเป็นคนแบบบ้านเฮานี่ล่ะ ก็คุยกันกับผมนี่ก็เขาอารมณ์กันดีว่าต้องมีเวทีนี้ตองอีหยังหลายนะครับฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อคันเราขอมามันเฮาก็มาให้กำลังใจเราแน่เสียงเพลงออกมานี่ก็เพลงต่อไปนี่ก็คืออิหยังก็แม่ห้างหยังก็
อ่อนซ่อนไม่ห้าง
อ่อนซ่อนแม่ห้าง นะครับเป็นอีกเพลงหนึ่งเป็นในแนวของลำเพื่อนบอก
แบบเศร้าสองแรงสอง
แบบเศร้าสองแรงสองเลยว่าสั่น แต่ว่าเราก็เขียนเพลงให้ผมอยู่เลยแต่ผมบ่ทันมีเวลาเบิ่งบ่ทันมีเวลาอัดนะครับผมก็สิเอาผลงานเราไปเว้าไปร้องอยู่นะครับกะว่ามันสองเพลงบ่เหรอ
เออแม่นละสองเพลง
เจ้าอ้อยข่อยสองเพลงเนาะแล้วก็ฝากกับพี่น้องโดยตรงมาแฟนเพลงเอาอยู่ทั่วประเทศนี่แหละ
ฝากถึงแฟนเพลงพี่น้องอยู่ทั่วประเทศบ่ว่าไทยหรืออยู่ไสกะยาที่ติดตามผู้ขากับไอ้ง่ายหน้ายาน ขอให้ครอบครัวที่เจ้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทานส่งเสริมศิลปินขอให้ทานได้พ่อกับโชคเงินโชคคำเด้อ
สาธุ สาธุสาธุสมพรเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวจะมีโอกาสจะมาคุยกันต่อในช่วงหน้าเนาะช่วงนี้ไปกินข้าวง่ายสักก่อน โชคดีจงเพื่อนกับพี่น้องสุขคนอีกทีหนึ่งครับ